안녕하세요 여러분 วันนี้นะครับผมจะทำไก่ทอดเกาหลีชื่อว่า 양념 치킨 นะครับ สูตรง่ายๆแล้วก็อร่อยแบบปังๆด้วย ถ้าคนที่อยากรู้สูตรใช่ไหมครับรอดูคลิปของผมด้วยนะ ว้าหอมจนถึงแบบหิวมากเลยอะ สวัสดีครับ ผมชื่อยุนนะครับ ผมเป็นคนเกาหลีอยู่ที่ไทยเกือบสิบปีแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่รายการ Taste of the World ตอนเกาหลีนะครับ วันนี้ผมก็พาทุกคนมารู้จักวัตถุดิบดีๆของแต่ละประเทศนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นวัตถุดิบเกาหลี ไม่ต้องไปซื้อที่เกาหลีก็ได้นะครับ ซื้อที่ท็อปได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะทำไก่ทอดเกาหลีนะครับ ชื่อเกาหลีว่า 양념 치킨 양념 แปลว่าซอสนะครับ 치킨 แปลว่าไก่ทอด ก็เหมือนเอาซอสมาราดไก่ทอดอะแบบสีแดงๆอร่อยอร่อยก็แปลว่า 양념 치킨 นะครับ จริงๆอะคนเกาหลีชอบกินไก่ทอดมากเลยนะ ทุกคนอยากรู้ไหมครับทำไมชอบกิน เพราะว่าที่เกาหลีนะครับมียี่ห้อไก่ทอดเยอะมากนะครับ แล้วก็รสชาติก็มีหลายอย่างอ่ะ วันนี้กินรสชาตินี้พรุ่งนี้ก็กินรสชาตินั้น กินเรื่อยๆก็ไม่เบื่อนะครับ วันนี้ผมจะทำ 양념 치킨 สูตรที่แบบอร่อย แล้วก็ทำง่ายด้วยนะครับ โอเค จะเริ่มเลยนะ จริงๆสำคัญที่สุดก็คือหมักไก่นะครับ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่สะดวกทอดไก่ใช่ไหมครับ ท็อปอะไข่สำเร็จรูปด้วยนะ ไก่ทอดสำเร็จรูป ซื้อมาใส่ไมโครเวฟหรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันอะง่ายกว่านะครับ ไก่เยอะเกินไป เพราะว่าวันนี้มีทีมงานหลายคนอะทอดแล้วก็กินด้วยกันดีกว่านะ ตรงนี้ใส่เกลือนะครับ โอ้ย เกลือดีมากที่นี่ <laughs> เกลือคุณภาพดี แล้วก็ใส่พริกไทยป่นด้วย เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะขยมขยำก่อนนะครับ จริงๆอ่ะอันนี้หมักไว้ก่อนแล้วก็เก็บไว้ประมาณสามสิบนาทีหรือว่าชั่วโมงหนึ่งอร่อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราว่างใช่ไหมครับมีเวลาผมก็ เล่าเรื่องเกี่ยวกับไก่ให้ทุกคนดูนะครับ ไก่เกาหลีนะก็จริงๆที่เกาหลีอ่ะเมนูเกี่ยวกับไก่เยอะนะครับ แล้วก็คนเกาหลีชอบกินไก่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ประเทศเกาหลีนะครับ ประเทศเล็ก คนที่มีที่ดินยากนะครับ คนที่เลี้ยงหมูหรือว่าวัวที่บ้านได้ใช่ไหมครับ เรียกว่าไฮโซ คนปกตินะครับ ก็ส่วนมากเลี้ยงไก่ เพราะว่าสั่งบ้านไก่ได้แบบหลายชั้นใช่ไหมครับ เอ่อเลี้ยงไก่ได้หลายตัวด้วย แล้วก็ได้ไข่ด้วย ก็เลยตั้งแต่สมัยนู้นถึงตอนนี้ก็มีเมนูเกี่ยวกับไก่เยอะ แล้วก็คนเกาหลีชอบกินไก่ด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้ใส่นมนะครับ นมทำให้ไก่แบบชุ่มฉ่ำแบบท่วมท่วมนิดนึง ประมาณนี้พอ แล้วก็อยู่ตรงนี้ผมจะใส่ แป้ง แค่หมักไก่อย่างเดียวหอมมากเลยอ่ะเอาจริงๆผมไม่โม้นะครับ หอมจริง โอเคไก่เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ทอดได้เลยนะจริงๆต้องใช้น้ำมันเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าใช้น้ำมันน้อยใช่ไหมครับไก่ทอดมาไม่สวย ทุกคนรู้ไหมครับผมตอนอยู่ที่เกาหลีอ่ะผมไม่เคยทอดไก่ที่บ้านเลยนะ วันหนึ่งอ่ะผมก็ทอดหมูที่บ้านอ่ะแม่ก็มาทุบหลังแรงๆเลยพอน้ำมันกระเด็นหมดแล้วก็กวานแบบออกมาแบบ ข้างๆบ้านก็ตกใจเหมือนกันนะครับจะเผาบ้านหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้ผมก็อยู่ที่ราชบุรีก็เลยแบบมีที่กว้างอ่ะมีสวนกว้างก็เลยแบบทอดก็ได้อะไรก็ได้ไม่มีใครทุบหลังต้นผมอยู่ที่เกาหลีใช่ไหมครับอันนี้ก็เรื่องปกติไก่ทอดราคาแพงอยู่แล้วแต่อยู่ที่ไทยมาปุ๊บอุ้ยราคาถูกแล้วก็อร่อยด้วยน้ำมันร้อนแล้วนะครับเอาไก่มาชุบแป้งอีกทีนึงจะได้แบบข้างนอกอะกรอบๆนะครับออกมากรอบๆแล้วก็ใส่เรื่อยๆนะ ทุกคนถ้า ทอดไก่ไหนที่บ้านใช่ไหมครับต้องใช้กระทะอย่างนี้นะกระทะสูงๆจะได้เป็นน้ำมันไม่กระเด็น ว้า เริ่มจะทอดสวยแล้ว ทอดแต่ยังไม่เสร็จนะครับต้องรอให้แบบเหลืองๆก่อน แป้งทอดดีมากนะครับแป้งทอดกรอบอะทำให้ น้ำมันอะไรไม่สกปรกอะ ทุกคนผมอะไม่กินข้าวมานะครับผมก็แบบได้หอมไก่ทอดอย่างนี้แบบหิวมากเลยอะ รู้สึกแบบอยากกินแล้วก็วิธีไก่ทอดอะแบบ ออกมากรอบๆอร่อยอร่อยก็คือต้องทอดสองรอบอะ ทอดแรกอะต้องรอให้แบบเหลืองๆนิดนึงนะครับไม่ต้องแบบจนถึงสุกมากเลยนะประมาณนี้ก่อน แล้วก็รอสักสักพักหนึ่งนะครับทำให้เย็นนิดหนึ่งนะ โอเคแล้วก็ทอดที่สองแล้วนะ ทุกคนต้นผมอ่ะดูไก่ทอดอย่างนี้ใช่ไหมครับผมก็นึกถึงสมัยตอนเด็กๆตลอดต้นพ่อเลิกงานใช่ไหมครับซื้อไก่มาแต่ว่าพ่อชอบกินแบบไก่ทอดธรรมดาแต่ผมมายังเด็กอยู่อ่ะแบบชอบกินไก่ทอด 양념치킨อ่ะแบบรัสโซดาแดงๆอ่ะทำไมพ่อไม่เคยซื้อ양념치킨ให้หนูเถียงกันหลายรอบอ่ะแต่ตอนนี้ผมก็โตแล้วใช่ไหมครับอยากกินไก่ทอดแค่ไหนก็ ซื้อมากินได้เลยกินคนเดียวทั้งตัวได้เลย โอเค ผมคิดว่าทอดเสร็จแล้วนะ อุ้ย สวยมาก อุ้ยสวยมากสวยมากวันนี้โอ้โห สีแบบทองๆอย่างเนี้ยแบบอร่อยมากเลยนะครับทุกคน โอ้ยวันนี้ผมดีใจมากอ่ะ ทอดไก่ที่เนี่ยสวยกว่าทอดที่บ้านเรานะครับ โอเคไก่ทอดเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมจะทำน้ำจิ้มเกาหลีให้ดูนะครับน้ำโซดา วิธีนี้ง่ายมากนะครับแล้วก็อร่อยด้วยอ่ะใครๆก็ทำที่บ้านกินได้เลยวันนี้ใช้สินค้าก็คือนี่นะครับทั้งหมดนี้ซื้อที่ท็อปได้นะครับไม่ต้องไปเกาหลีแล้ว ตอนแรกครับผมก็ใช้โคชูจังก่อนโคชูจังเนี่ยอร่อยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสินค้าเขียนว่าเมลมาชินเนินแปลว่าอร่อยทุกวันนะครับ ตอนแรกใส่โคชูจังสองช้อนก่อนนะครับ 양념 치킨เนี่ยต้องมีรสโกชูจังนะ ไม่งั้นนะมันไม่อร่อยนะครับ ประมาณสองช้อน ปุ๊บ แล้วก็ต้องใส่น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมอันนี้ก็คือสำคัญนะครับเพราะว่ารสชาติต้องหวานหน่อยนะ ใส่ประมาณแปดช้อน ต้องใส่เยอะหน่อย ทุกคนคิดว่าใส่เยอะเกินไปแต่จริงๆไม่เยอะนะครับต้องหวานอะไม่หวานอะแบบไม่อร่อยนะ แล้วก็ใช้ ซอสมะเขือเทศนะครับซอสมะเขือเทศประมาณสี่ช้อนนะครับ โอเค แล้วก็ซีอิ๊วอันนี้ซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวเล็กก็จิ๋วเอง แต่ไม่เป็นไรใช้แค่หนึ่งช้อน หนึ่งช้อน แล้วก็ ใช้พริกป่นด้วยนะครับพริกป่นเกาหลีนะอันนี้ก็พริกป่นดีเหมือนกันนะครับอันนี้ปกติคนเกาหลีก็ใช้เหมือนกันนะใช้บ่อยมากอะจริงๆอะพริกป่นเกาหลีอะต้องใช้หนึ่งช้อนนะครับแต่ว่าถ้าคนที่ใช้พริกป่นไทยใช่ไหมครับใช้ครึ่งช้อนนะเพราะว่าพริกป่นพริกป่นไทยอะเผ็ดกว่าของเกาหลีเยอะเอาเอาหนึ่งช้อนนี่เลยนะ ใส่ น้ำตาลต่อผมบอกแล้วใช่ไหมครับวันนี้ต้องหวาน น้ำเชื่อมอย่างเดียวไม่พอนะครับ น้ำตาลก็ประมาณสี่ช้อน แล้วก็สุดท้ายนะครับต้องใส่ กระเทียมที่บ้านนะตอนผม แบบปอกกระเทียมใช่ไหมครับไม่มีใครมาช่วยเลย ผมก็ทำคนเดียวก็เลยช่วงนี้ผมก็ทำเก่ง ยุนเก่ง แล้วก็ถ้าคนที่บ้านนะมีเครื่องปั่นใช่ไหมครับปั่นหรือว่าตำเลยนะ แต่ผมก็อยากจะโชว์ skill ก็เลยผมก็หั่นให้ดู บางทีผมก็กินไก่ทอดเกาหลีที่ไทยใช่ไหมครับ บางร้านอาหารนะรสชาติไม่เหมือนเกาหลีนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ใส่กระเทียมจริงๆวันนี้ผมก็หั่นแบบไม่ละเอียดมาก ขอโทษด้วยนะครับ ว้า หน้าตาแบบเกาหลีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ ตรงนี้เนี่ยประมาณนี้ หอมมากเลยเสร็จแล้วจริงๆอ่ะ วิธีง่ายที่สุดก็คือใส่ไมโครเวฟนะครับประมาณสองนาทีนะแต่ว่าวันนี้ผมก็ใช้กระทะให้ดูเพื่อคนที่ไม่มีไมโครเวฟด้วยแล้วก็เทหมดเลยนะครับ แล้วก็คนที่ไม่ชอบกินไก่ใช่ไหมครับทำน้ำจิ้มที่บ้านแล้วก็จิ้มกับปลาทอดหรือว่าแบบอย่างอื่นก็ได้นะครับ อันนี้น้ำจิ้มคล้ายๆกันกับแบบ ตักบกกีแต่ว่าเข้มข้นกว่าตักบกกีนะ แล้วก็อันนี้ทุกคนต้องดูค่อยๆดูนะวางปุ๊บแล้วก็ไปห้องน้ำอย่างนี้ไม่ได้นะครับอย่างนั้นไม่หมดนะ แห้งเกินไปก็ไม่อร่อย ถ้าคนที่ใช้ไมโครเวฟใช่ไหมครับ ผมแค่แนะนำว่าองศาแบบสูงสุดแล้วก็แค่สองนาทีพอนะครับ โอเคเสร็จแล้ว โอ้ยหอมมากเลยอ่ะ ทั้งไก่ทอดกับน้ำจิ้มมาเสร็จแล้วนะครับปกติสไตล์ไทยอ่ะเอาไก่ทอดมาจิ้มกินใช่ไหมครับจริงๆจิ้มกินก็ได้นะแต่วันนี้ผมก็ทำสไตล์เกาหลีให้ดูนะครับปกติเกาหลีต้องคลุก ทั้งหมดแบบรวมกันหมดเลยนะครับ ว้าเข้มข้นอย่างนี้ได้แล้ววันนี้ออกมาสวยมากอ่ะ ทุกคนจริงๆอ่ะไม่ต้องไปเกาหลีแล้วนะครับ ทำกินที่บ้านง่ายอ่ะ แล้วก็ใส่งาแล้วก็ต้นหอมให้ตกแต่งนะครับ ไก่ทอดสีแดงใช่ไหมครับต้นหอมกับสีเขียวอ่ะดูให้แบบน่ากินกว่าสวยกว่านะ โอเคเสร็จแล้ว ไม่ต้องไปเกาหลีได้เลยเห็นไหมครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนเสร็จแล้วไก่ทอดเกาหลีอะ양념 치킨อะวันนี้หน้าตาแบบสไตล์เกาหลีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแต่ผมก็ต้องลองชิมรสชาติก็เหมือนเกาหลีหรือเปล่าก่อนกินข้าวอ่ะปกติที่เกาหลีพูดกันอย่างนี้นะครับ잘 먹겠습니다แต่ว่าแบบกินให้อร่อยอร่อยนะครับขอบคุณนะครับอะไรนี้นะครับ เอาชิ้นนี้นะชิ้นใหญ่ๆรสชาติเหมือนแบบโกชูจังก็เลยเผ็ดๆแล้วก็แบบหวานๆนะ ทุกคนห่วงว่าหวานเกินไปใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่หวานเกินไปนะอร่อยพอดี 맛있다. 너무나도 맛있다. 한국의 맛이다. คนที่อยากกินไก่ทอดเกาหลีใช่ไหมครับตามสูตรนี้ได้เลย อร่อยจริง ใครที่ชอบเมนูนี้ทำตามกันได้นะครับแล้วก็สินค้าที่ใช้ในวันนี้ทุกอย่างอ่ะซื้อได้ที่ท็อปนะ ไม่ต้องไปเกาหลีแล้วนะครับแล้วก็ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ 감사합니다.
อืม แบบปังๆผมก็ขอ กินอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อืม ส้ม เดี๋ยวทุกคนผมก็ขอเรียกแฟนนิดนึงเพราะว่าส้มอ่ะแฟนผมมามองผมว่าแบบสงสัยอร่อยจริงหรือเปล่า ไม่ไม่เชื่อเลยอ่ะส้มมาลองกินดิ แล้วก็เอาคนคนราชบุรีมาชิมดูไหมครับ เพราะว่าผมมาอยู่ที่ราชบุรีใช่ไหมครับที่นี้มีคนราชบุรีด้วยนะคนหนึ่ง มาลองชิมก็ได้นะครับ
เราต้องพูดความจริงนะคะ อืม อร่อยเนาะ
อันนี้เหมือนนะคะ
เหมือนใช่ไหม
มีความหวานที่เยอะ แล้วก็มีเผ็ดนิดหน่อย มีมีรสชาติของโคชูจัง ไก่ข้างในสุกด้วย เพราะว่าปกติจะทอดแล้วก็ไม่ค่อยสุก อันนี้สุก เยี่ยม
ทุกคนเมื่อกี้ไม่ใช่หน้าม้านะครับอันนี้แบบอร่อยจริงอ่ะผมก็เรียกจริง แต่บอกว่าสุดท้ายบอกว่าอร่อยผมก็รู้สึกแบบดีใจ